ค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะกับดิฉันหมอลำเพชรราพตายขามแกนจงอ่างร่างสอดแจงค่ะเมื่อนี้เขาสิมาเปิดกรุสมบัติกันนะคะ เราจะมาเปิดกรุสมบัติกัน อันดับแรกจะต้องกราบขอบพระคุณคุณพี่แอนนี่มากๆเลยนะคะที่ส่งของมาให้เบิ้งพี่2กล่องใหญ่ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อันนี้เป็นเสื้อผ้าค่ะ แบ่งสรรปันส่วนกันไปเปิดเรียบร้อย แต่สิ่งที่ยังไม่เปิดพี่อย่ามานั่งบังอยู่นี่ ทั้งบ่สวยทั้งมานั่งบัง
เออ
อย่าว่าให้น้อง
เอามาดู นี่ค่ะ
นี่ค่ะ
พี่อีกกล้องหนึ่งพี่น้องเดี๋ยวเอากล้องไหนไปสักก่อนนะมา
ค่ะ
เปิดทีละกล่องนะคะ
ขอบพระคุณมากเลยนะคะที่แอนนี่ส่งมาให้ไม่รู้ว่ามีอะไรเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดกรุสมบัติเอ้า ได้ปะนี่
ไม่อยู่แบบว่าไม่ได้เลย
ได้อยู่ไปว่าไม่ได้เลยเอาน่ะสันใหญ่ๆนั่น
เอาโมเตกล่องให้เลย
มีไซส์น้องยุ้ยไหมอ่ะ
สัน
ยุยยากเยอะเหรอคะ
ยุย ไม่ยุยยุยยุยอ่ะ
เมื่อยังไม่ยุย
อ๋อ ถ้ายุยจิรนันท์มีอยู่ค่ะ แต่ยุยญาติเยอะไม่ค่อยมีนะคะ เพราะว่าสะโพกใหญ่เกิน
เพราะแล้วจะดึงมาไปหอดพุ่นมาเสียนั่น มันสติดอันขึ้นบ่ได้
ยุยเยะยุ้มยิ้ม
นี่อุ้ยนี่เป็นรองเท้าค่ะ
อ๋อเหรอโอ้
นี่
รองเท้าค่ะ
สีทองนะคะ
อุ้ย
นัดมึงใส่ไม่ได้มึงเอามา
ตัวอะไรไปตาใส่ได้ให้กูได้เด้อ
เบิ่งซื่อ
อุ้ย
จังหวะ
เสด็จพอดีค่ะ นี่พอดีเลย
อันนี้อะไรอ่ะ
ดูว่าอะไรไปตาใส่ได้กูเนี่ย
อันนี้
รองเท้าค่ะ
บ่ได้บ่ได้ว่าง
เพิ่นบอกว่าเพิ่นแยกอยู่น่าจะเป็นรองเท้านะคะกล่องนี้
อันนี้แบบสวยหรูราชญี่ปุ่น
เห็นไหมคะ สวยๆค่ะ ได้ค่ะคู่นี้เก็บ
อู้ยายสีม่วงแม่ว่าแบวแท้
อันนี้ไซส์ไหนนี่
กู รู้เลยว่ากูใส่ไม่ได้
ใส่ได้บ่ยาย
แบบส้มตัดมีบ่
อันนี้ก็บ่ได้สีม่วงก็บ่ได้
ใส่ไม่ได้ดอก
เนี่ยใส่ได้หมดเลยเนี่ย
หน่อยโพด
เอออันนี้ใส่ได้มั่นใจใส่ได้
ใส่กูไหมล่ะใส่กูไหม
เนี่ยไว้ฉันเนี่ย
ไม่ไม่ค่ะใส่ฉัน เอาบ่เอา
ใส่บ่ได้
เอา
มันสิใส่ยังไงเอามาเบิ่ง
เอาให้เป็นไงสิ
มันยัดแขนบ่เข้า
อันนี้ก็บ่ได้
เสื้อฉันนี่เอาโอ้ยโอ้ยคุ้ม
มันเป็นสูตรคุ้ม
มั่นใจว่าใส่ได้คุณสีทอง
ยัดแขนบ่
ฟ้าสูตรอินเดียตัวนี้
เอ
พระตาบอก
๊ เออเอา
พระตา
โจะ นี่จงอางใส่ได้
เออไม่คิดว่าเสียร้านญี่ปุ่น
แม่
เฮ้ยสูไปตาหาต
แม่
อหย่าง
รีไฟดีแท้
ตุ่มหูก็มีอะไรตั้งหูก็มี
อันนี้ฉันใส่ได้
อันนี้ก็บ่ได้ดอกนี่
สูวีว่าแม่วีว่างสูไหมเด้อ
เก็บไว้ให้กัน คันเขาใส่บ่ได้คันใส่บ่ได้
คุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าค่ะงานป้ายนะคะชุดนี้งานป้ายเราขายในราคา30
บ่ได้
บาท30 บาทค่ะ
ใส่แล้วนะคะล่าสุด
หรือสีทองอันนั้นสวย
เออส่วนนั่นเหรอ
อันนี้คืออย่างนี้
มันใส่ง่าย
อันนั้นเป็นเสื้อเหรอ
อันนี้เป็นชุด
เพื่อนก็จะแม่นดีเนาะ
นี่นะคะ นี่นะคะ
ไม่ได้ซื้อจักหรอก
ตั้งหัว
สรุปแล้วได้อันใส่ได้อันคู่เดียว อันนี้ก็สิเป็นต่างหูได้หนิเนาะ
อย่าง ตั้งหู
อุ้ยมีมงด้วยเหรอ
เดี๋ยว
มี
อันนี้คือต่างหูค่ะเบื้องไงแล้วก็อันนี้ก็
อันนี้ก็มีค่ะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ต่างหูเหมือนกันค่ะ ขอบคุณพี่แอนนี่นะคะ ต่างหูเหมือนกันค่ะอ c เซสซอรี่ต่างๆนะคะ
อุ้ยขนมหรือเปล่านั้น เจอกู
อันนี้คือสบู่นะคะจำได้แล้วว่าพี่แอนนี่บอกว่า
ต่างหูพะนะ
สบู่นะคะ อันนี้เป็นสบู่นะคะจำได้แล้วนะคะ
อันนี้ล่ะ
คุณพี่แอนนี่บอกว่ามันเป็นสบู่มันเยอะมากที่ สั่งมาแล้ว
อืมดีมากเลย
มันละมุนดีมากนะคะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
เอาแจกจ่ายคนละก้อน
เพราะว่า
นี่มันเป็นสบู่นะคะ
ของหนูหมดพอดีเนาะ
สบู่ยังบ่รู้ค่ะ
หอมปะ
ก็บ่หอมปานใด
มันท่านเด็กแกะแลกเซอร์ไหม
ไม่สบู่ไม่ลูกอม
มันแลกอยู่ไหม
สบู่
ตะบูอย่าไปกินนะ
สบู่
กะละแมหรือเปล่า
เกี่ยว
กาแฟมันเป็นสบู่อัน
พวกไอ
อิหยังก็ชาโค
สครับบอก
บ่
สบู่สครับบอก
เออ สครับ
นี่
สครับผิว
สบู่ค่ะ
เอาอันนี้มันเป็นชุดเซตเลยไม่เอาไหม เนี่ย
อะไรนั่นล่ะ
อุ๊ย
สบู่
ไม่เอา
เอามาให้ห้อยหน้าหน่อยสิ
นะคะ
จะไปห้อยหน้า
ขอบคุณค่ะ
เอา
อย่ามาอย่ามา
อีนัทมึงอย่าขิง
ปั่นกันไป
เอาไม่ได้ เอาไม่ได้จงว่าเอาจะเอาไหมเอาไปเลยนี่
น่ารักดีเด้
มันสูเทสใช่ไหม
อ่ะ ปั่นกันไป
อุ้ยปอกคอนี่จงอางใส่พอดีเลยนะ
ถือว่าฉันเป็นกระต่ายที
ว้ายจะเป็นหูเง่า
โอ้
ใส่แขน
เป็นกาแฟสครับผิว
เอาตั้งหู
ฮะ
อันนี้เขาจะมาไว้นี่
ขอบพระคุณค่ะ
เฮ้ย
เออ
ไปเขาเป็นเซต
เออ
เออ
เอาไปไว้ในลัง
ใส่ไปเต็ม
ปั่นกันไป
น่าจะสจับหลายอันหลายนัด
ตุ๊กตานี่ไหม พอแล้วตอน
เอาปั่นกันไป
เอาให้เลยเอา
นี่เอาไว้แค่นี้พอค่ะเดี๋ยวมันมาอีกสองคนให้อีว่ายกับอีดมแล้วก็อีจงพอดีสามคนพอดี
ปันอีบ้าก่อน
พี่จงนี่ใส่
เอาอันนี้คือเลิศเธอนี่
สบู่นะคะนี่
มันเหี่ยวออกจากใจว่า
นี่
เป็นสบู่อันนี้คืออะไรนี่
กิฟ
กิฟเป็นดอกไม้
อันนี้อุ้ยนี่ดีสืบสานตำนานนก
เลิศเลิศเออพอดีเลย
ก็นกตลอดแหละก็นก
เนี่ยสืบสานตำนานนก
กูเอาซิปนี่ก่อน
กล่องต่อไปค่ะป้ายกล่องนี้หนาโกกล้องหัน
กล่องสอง เลิศ
กล่องสองค่ะ
อีก
วันนี้มันเป็นวันที่ดีสำหรับกูที่กูตื่นทัน
อีสันดานเลยเอาหวีมากๆ
โอ้ยอย่าให้มันโอ้ยโอ้ยโอ้ยหัก
กูฉลาดอยู่กูไม่ได้โง่นะ
ตีหักสนอนอนอ10 ปีแล้วนั่นน่ะ
อ่ะชนะนอนอ
ขอโทษนะคะตัวเธอไม่น่าเลย
โอ้
ถ้าอย่างเงี้ยก็
บอเป้าเกิดเหตุพี่น้อง
เออสันมึงใหญ่ๆมึงทำไมไม่ออกเหมือนกัน
เออ ปลารองเท้า
ว้าว อุ้ยทรงยีนฉัน
เฮ้ยอันนี้น่าจะเป็นกางเกงยีน
หวีเดี๋ยวจะเฝ้าขึ้นหวีกูก่อน
เนาะ
เยอะกว่าบาง แต่คือได้นี่
ใช่ได้ปะนี่อุ้ยนี่เมียนอ บ่ได้ดอกผู้น้อยโพดอันนี้ อันนี้น่าจะเป็นกางเกงยีนซะโดยมากนะคะ เห็นพี่แอนนี่บอกว่า
หมดหวังไหมนี่ฉันหมดหวังไหมนี่
หมดแน่นอนกางเกงยีนไม่ต้องห่วง
ไม่หมดค่ะ ย้ำไหน ย้ำไหนย้ำนั้นค่ะ
มึงหมดหวังแล้วกางเกงยีนน่ะ
ผู้เจ้าเบิดวางแล้ว
อะไรวะ
เนี่ยเห็นไหมคะ
ไปเก่งยีน
เนี่ย
โอ้มันใหญ่อยู่
อุ้ยเอว30
เปิด
อืม
ไปติกาใส่ปะทีนี้
มันต้องมี
วิจง
เอว 30
เบื้องลายเกง
พวกมึงน่ะวัดค่ามาตรฐานกูไปน้อยไป
เออ อันนี้ก็พอได้เดี๋ยวรวมนี่
อันดาว
อะไรวะให้ดูเอามาดูเอามาดู
ว้าย
ว้ายใส่ได้
เท่าอกฉันพอดีเลย
เออกูใส่ได้อันนี้กูใส่ได้
เออ อันไหนใส่ได้ก็เลือกเอานะคะ
แล้วเอามาดูหน่อย
นี่ร้านเยตาใช้เต็มตัวเนี่ย
ไม่ใช่มันมีกิฟต์มีอะไรไหม
อันนี้กูใส่ได้ค่ะกูเอา
จะไปใส่
เยตา
อันนี้
โอ้ยแก
เอาไปเลือกหน่อย
เยตา
เอาโอ้ยโอ้ยโอ้ย
อันนี้ฉันเอาค่ะ
โอ้ยขอได้ไหมนี่
ร้านจะมีรองเท้าเต้นไปนี่
โอ้ยดูอยากได้อันนั้นหน้าดาวอ่ะ
อันนี้มันเป็นอะไรเนี่ย
กิฟเนาะ
ยิบไหมตุ้มหูตุ้มหู
นั่นแม่อีหลาหน่อยแม่
หนู
เจอกูใส่เต็นเลยค่ะ
อีนัทกูอยากได้กิฟต์อีหาไปหมดเลยเนาะ
นี่เห็นบ่นี่
ขอเลือกหน่อยดิ
เลือกเอา
ใส่ได้ค่ะ
ใส่หู
เพราะฉะนั้นแล้วอันไหนใส่ได้ก็จะเอานะคะ
บอกร้านเจ้ามาเอาใส่เอาใส่เต้น
อันไหนใส่ไม่ได้ก็
มาหาเอาแม่
แบ่งกันไปนะคะ มาแบ่งเอาเลยนะคะมาเอาเลยนะคะ
ใส่เพียงอันนั้นเนาะ
อันนี้ เอ๊ะกูอยากได้กิฟต์อีนัทคว้าหมด
อยู่กับ มีหลายแล้ว
ร้านเจ้าเอาไปใส่เต้น
นี่แม่
กิฟต์กูยังไม่มีกิ
ใส่
มึงเล่น
ฟต์ค่ะ
เกือบเบอร์ใดมัน
กางเกงแม่ กางเกงดีๆอยู่แม่นัดนี่แม่มึงใส่บ่ได้บ่ดี
ไม่แบ่งปันให้กูบ้างเลยเหรอ
นี่
นัดอีนัด
บอกมันออกมาใส่
นัดมึงใส่บ่ได้บ่ดีนัด
อีฟมาเบิ่งมันหน่อยอีฟแต่คุณมันคือหน่อย
นัดนี่แม่
นี่ใส่ฟอนเสิร์ฟ
อยู่ที่นี่
นี่แม่
เด็กตลกนี่
คือคอนเสิร์ตรุ่นไหนได้ ตัวไหนบ้าง
มาใส่เรามาเลือกรองเท้านี่ตีนเล็ก
ยาย
อุปกรณ์ตลกไม่ค่อยเน้น
รองเท้าแม่อันเด็กตีน้อยๆแม่ลูกนี่แม่พี่รองเท้าอยู่พี่
ใส่เต้นเนาะ
นี่ ใส่บ่นี่
พี่แม่ยืนรองเท้าอยู่ในกองพี่แม่
นี่
ใส่เบิ้ง
ใส่เบิ้ง
ๆนี่
ที่มาเรียกเอาที่ทางที่รองเท้า เรียกเอาเรียก
ใส่ไปเลยอันไหนใส่ได้เอาเลยลูก
ใส่ได้เอาเลย
กางเกงยงกางเกงยีนไม่ต้องซื้อมา
อันไหนใส่ได้เอาเลยนะคะไม่แพงค่ะ
ของดีๆ
แพงอยู่เด้อเพิ่นซื้อมาน่ะ
เอาไปเลยค่ะ
คุณไอตา
บอแม่
เนี่ยฝั่ง
รองเท้าอยู่
แบงค์
นี้ก็มี
ที่นึงไปเอามาให้มัน
สต็อป
อุ้ย
ลอง
<laughs> มันคือกูแถ
บ้าเมน
ป๊าด
มันคือกูแถนี่ดิชุดมันนี่
งานเอ็นงานเอ็น
งานเอ็นโดยตรงค่ะ
เออนี่อุ้ย
นี่น่ารักนี่ก็ใส่ได้
อันนี้มึงได้อยู่ด้วยนี่
และ
นี่บักใหญ่นี่เอาไปพูดเลือกอันสี
น่ารัก
บอก
ขาวเนอะเออ
ว้ายมาดีเลย
อันนี้ อันนี้ผูกคอเสร็จกู
นี่
สีทองหน่อยก็สวยเอาใส่คอนเสิร์ต
เอามันมีเพลงอันนั้นอยู่เด้อ
เอออันนี้กูจะเอานี่
โทรศัพท์จับผัว หากางเกงยีนก่อน
เอานี่กางเกงเอาไปใส่เอาหนู
นี่เอาไปเอาไปให้นั่งในนี่
นี่เอามันใส่กับชุดนี้เลยนี่เป็นเด็กเอ็น
เออ
นี่เด็กส่วนสูง
กูเหมาะแต่กับผ้าสิ้นลายพราง
พี่แม่ลูกท่านพี่กับมีอีกเด้จะได้กอง
รองเท้าหลายอยู่พี่มาเลือกเอา
นี่แม่ พี่แม่
คุณให้มัน
เอาไปนะคะไหนใส่ได้เป็นประโยชน์นี่อ้วนมึงเอาใส่ในเปียงนี่
มันใส่มาได้
มันคืออีหยังเนี่ย
มันติดสันมันติดแอวมัน
อุ้ยนี่แม่อ้วนนี่แม่อ้วนมึงใส่ได้อยู่ได้นี่อีอ้วน
อีว่าเอามันได้
ได้อีกแล้วกีบ
น่ารักจะตายใช่ไหม
ใส่ได้ปะนี่นาง
ได้อีว่าว่าได้ว่า
มันจะตัวใหญ่
เอาว่าแค่มาเอา
เอาเอา
นี่ใช้เสียวนี่
เอาให้ร้านโหลดอันน้อยๆนี่
เอาไหม
ได้บ่ได้
เสื้อได้
เอาป่ะนี่ เอาไปแบ่งสรรปันส่วนกันไป ว่าเอา
ใส่ว่าไหนมันเกินมาหมดเลย
มันต้องได้
เอวลอย
เอาได้ชุดทหารแล้ว
เออเลิศ
อย่างนี้โอ้
อันนี้กางเกง
กางเกง
เอออันเอาไปอันแมวแมวมันอันนั้น
ได้ยินหน่อยๆแล้วใส่ได้
ส้นสูงใส่ได้ก็ไป
ส่งบ่กระโปรง
กระโปรง
มันเรื่องเกง
บ่ไหวบ่ไหวนี่
นี่แม่กระโปรงพลุงแม่กูสร้างว่าแอลนี่ให้คนนี้แน่นอนสูกล้องมันต่ำกล้องแม่ลูกเออ อันนี้อุ้ยเอาไว้แต่เฮ็ดชุดพยาบาลเนาะนี่เนาะ ไว้แต่เล่นตลกนี่
นั่นชุดทหารจงอ่าง
นี่ นี่กางเกง
เก็บเบิดว่ะ
นี่แม่ ผู้ใดใช้ได้นี่อีบ้าใช้ได้ปะนี่
โอ้
มันคือมีสิบข้างใน
นั่นไอ้ตา
ขอบคุณพี่แอนนี่นะคะที่ส่งของมาให้นะคะ
อันนี้ก่อน
รอบก่อนก็สองรอบก็สองเดี๋ยวดูชุดน้อยนี้หน่อย
โอ้เลยเลยเลย
โอ้ยมันคือสุดแท้
อันนี้เมียแขกเมียแขกพาหุรัตน์ อะไร
อันนี้ได้ปะนี่นั่ง
ยามาดู
น่าจะได้ว่า
ได้
อันใดได้เลือกเอาหาเอา
อีห่าไม่ชอบแบบนี้
อันนี้หน่อยมันเหลืออะไรวะ
นี่นี่อย่างนี้ กระโปรง กระโปรงพุง อันนี้อีหยังนี่ ซอยบน
เอาเนี้ย
นี่เด
อ้าวนี่ตัวคือนี่ตัวไฟนี่
กูคือคนปะ
เออสวยอยู่อันตัวนี้
ว้าย เอาผู้ใดสิเอาเอาไปเลย เลือกเอาเด้อไผใส่หยังได้
เออแต่คนหน่อยใส่ไรแต่คนหน่อยตีนนี้ไรบังคับได้มันบ่บังคับได้
น่ารัก
มันคืออีโดมในนี่สัว
โอ้ยมาเบิ่งในเป็นอย่าง
มันไปแม่มันใส่ล่ะ มันคือประมา
นอน
มันนอนอยู่ห้องอีกี้หรือเปล่า
เยอะมาก
อีนัทนี่ไงอีนัท
ว่าใส่ได้เบิ้ล
น่ารักนะ นี่มันเป็น
เสื้อกักสาว
นี่สวย
เสือ เออ อันนี้เสือกักสาวนี่เสืออันนี้เสือกักสาว
ใส่ได้
มึงว่าต้องจับ
ไม่ได้หรอก
มึงว่าได้ดอกคุณมึงบักไงหนึ่ง
จงอางว่าจะใส่แน่
สบู่แบ่งกันเนาะ เออไม่หอม
เริ่มบูลลี่กัน
บูลลี่กันแล้วล่าสุด
บูลลี่กันแล้วเด้
มึงเนี่ยโอ๊ยสูมันคือกูแต่อีกีแกอยู่ใส่เดี๋ยวบ่ได้ว่า
นี่เจอกันเลยค่ะ พรุ่งนี้มึงเจอกู
สวยอยู่
เจอกู
นี่ ขอบคุณพี่แอนนี่มากนะคะ ที่ส่งของมาให้นะคะขอบพระคุณ
ขอบคุณค่
ขอบคุณขอบคุณข
ค่ะ
ะ
อบคุณแล้ว
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณเธอในกล้องนี่ ย่างไอ้เพื่อนข้างหลังขอบคุณ